ความปลอดภัย ความไม่ประมาท ความคึกคะนอง สามสิ่งนี้มีความสำคัญอย่างไร กับคนที่คุณรัก
แล้วหมวกกันน็อกของผมล่ะครับพ่อ
ไม่เป็นไรใกล้แค่นี้เอง ขึ้นรถเร็วเดี๋ยวไปโรงเรียนสาย
แล้วหมวกกันน็อกของผมล่ะครับพ่อ
นี่ยังไง
เย้มีหมวกกันน็อกด้วย
รัดสายรัดคายแน่ๆนะลูก
ครับผม เรียบร้อยครับพ่อ
โอเคไปแล้วมา
คุณพ่อครับสวัสดีครับ
ตั้งใจเรียนนะลูก
ครับผม สวัสดีครับคุณครู
อย่าลืมเอาหมวกกันน็อกไปเก็บด้วยนะคะ
ครับผม
วัยรุ่นสองคนนี้ มีสิ่งที่กำลังจะหมดเหมือนกัน แข่งรถ เพื่อนตาย ตัวเอ รอด แต่ หมดอนาคต แข่งรถ หมดลมหายใจ ตายพร้อมเพื่อน ร่วมส่งเสริมโครงการถนนสู่ความปลอดภัยของคนไทยรุ่นใหม่โดยสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ